เมื่อเข้าสู่กระบวนการศึกษาวิจัย CJ จึงบอกกับเราว่ามอนสเตอร์พวกนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพฤติกรรมรุกรานสิ่งมีชีวิตอื่น โดยในหน้าจอมอนิเตอร์จะมีการแสดงโครงสร้างของพวกมันให้เห็น พร้อมกับคำบรรยายด้วยนะครับ ผมแกะคำบรรยายมาให้ด้วยแต่ว่าอาจจะไม่เป๊ะ 100%นะ ชื่อที่พวกเขาเรียก life form เหล่านี้ก็คือ T. Ocellus มันมีอวัยวะคล้ายหนวดปลาหมึกที่สามารถงอกหรือว่าหดตัวได้ตามต้องการ หนวดเหล่านี้มีความแข็งแรงเหนือธรรมชาติ และถูกออกแบบให้สามารถเกาะติดและควักดวงตาของสิ่งมีชีวิตอื่นได้ เมื่อแทรกตัวเข้าไปในเบ้าตาได้แล้ว T. Ocellus จะเข้าควบคุมเส้นทางประสาทตาที่เชื่อมต่อกับสมองทำให้สามารถแทรกแซงการส่งสัญญาณประสาททั่วร่างกายของเหยื่อ ส่งผลทำให้มันสามารถควบคุมร่างกายของเหยื่อได้อย่างสมบูรณ์ มีความจำเป็นต้องศึกษาเพิ่มเติมเพื่อประเมินระดับความฉลาดที่มีมาแต่กำเนิดของมัน เป็นไปได้ว่ามันจะมีสติปัญญาที่เหนือกว่ามาตรฐานของสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์ ส่วนภาพกราฟิกบนจอก็จะมีความคล้ายคลึงกับปลาหมึกและสัตว์ทะเลขนาดเล็ก นอกจากนั้นก็จะมีช็อตหนึ่งที่เราจะได้เห็นตัวเต็มๆของ T. Ocellus ด้วยนะครับ
It will be too late.